นี่นุชออกมาจากห้างแล้วทุกคน อันนี้เป็น เดี๋ยวรอรถอันสองแถวอยู่มองนี่เนาะทุกคน นี่ใต้สะพานนี้สะพานนี้ที่นุชย่างลงมาเมื่อกี้นี้เอาสิไปทางนี้เนาะเดี๋ยวรออันสองแถวมา คนเส้น ให้เยอะมากนะทุกคน น่ากินมาก สบายดีสบายดี สวัสดีค่ะวันนี้พบกับโนทบช่องนุชสาวลาวทุกคน คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปมันเมื่อวานนี้เนาะที่นุชซักผ้า ตอนนี้นุชกำลังจะไปหาน้องแล้ว <laughs> บอกเลยว่าค่ำแล้วทุกคน มอเตอร์ซักผ้าถูบ้าน ค่ำแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ประมาณ 4 โมงแล้ว กะสินั่งรถสองแถวไปคือเก่าเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านแล้วเนาะ ติ๊กต็อกอ๋อ อากาศแบบครึมๆเนาะมื้อนี้นะ แต่ว่าลมบ่แรงปานใด ว่าสิหนาวก็บ่หนาว ว่าสิร้อนก็ฮ้อนอยู่เนาะ ลมแบบอึมครึม ยังบ่ได้กินข้าวเช้าบ่ได้กินข้าวหยังเลยตอนนี้ เดี๋ยวจะไปให้น้องเฮ็ดให้กินอยู่พุ่นเนาะ ไป เบิ่งอากาศ บ่ได้หยุดโดนโดนทุกคน นุชจำบ่ได้ว่านุชหยุดวันที่เท่าไหร่ทุกคน เดือนที่แล้วหยุด2 มื้อเนาะ จำบ่ได้ว่าหยุดเมื่อใด วันที่เท่าไหร่ แต่ว่ารู้สึกว่ามันโดน ดังมากนะทุกคน รถติดขนาดเลยเนาะ คนกำลังเลิกงานเลิกโรงเรียนตอนนี้ ไฟอันสถานีรถไฟที่นุชมาขึ้นไป <laughs> ขึ้นมาจากอันนั้นนะทุกคน ที่รอบก่อนที่ขึ้นมาพีมาจากกัน เซ็นทรัลเนาะ ที่ไปฉีดวัคซีนนะก็สถานีรถไฟนี้นี่แหละ สถานีรถไฟสายสีม่วงเนาะ อันนี้เป็นห้างเก่าเด้อทุกคน ห้างบิ๊กคิงเก่า เก่าเก่าตั้งแต่นุชมานุชกะเห็นว่ามันร้างแล้วเนาะ ห้างเนี้ยเป็นห้างร้าง แต่ว่าใหญ่เลยนะ แต่ว่าบ่มีคนอยู่เนาะ ไปเบิ่งร้านน้องเนาะ บ่ได้ไปโดนโดน ร้านใหม่ แต่ว่าชื่อเก่าหั้นแหละเนาะ ร้านลาวพุง แต่ว่าเขาเจ้าย้ายจากว่าหั้นไปอยู่อีกข้างๆ เพราะว่าเขาเจ้าสิเอาที่คืนเนาะ โอ้ แต่ละ ร้อนอยู่เหมือนกันนะทุกคน เบิ่งแบกกระเป๋าเป้ คือสิย้ายบ้านทุกคน เดี๋ยวรอรถอันสองแถวอยู่หม่องนี้เนาะทุกคน นี่ใต้สะพานนี้ สะพานนี้ที่นุชย่างลงมาเมื่อกี้นี้ เฮาสิไปทางนี้เนาะ เดี๋ยวรออันสองแถวมา แวะซื้ออะไรวะ เขาเรียกอะไรนะทุกคน ส้มโอเนาะ ที่ตลาดบางบัวทองเนาะ นุชมาฮอดแล้วเนาะทุกคน เป็นลานจอดรถกว้างๆ อยู่เนาะ เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่ ชื่อฮ้าน อันนี้เขาเจ้าย้ายใหม่เนาะ ย้ายใหม่จากฝั่งหั้นมาฝั่งนี้ เป็นลานจอดรถโล่งๆ แบบนี้ เดี๋ยวเข้าไปหาน้องทุกคน อันนี้ก็เป็น นี่ฮ้านเป็นแนวนี้ สวยนะทุกคน ฮ้านงามนะ เห็นไหม น่านั่งมาก อยู่ติดถนน อยู่ติดถนนนะทุกคน อันนี้ครัวเนาะ ก็ดูสะอาดสะอ้าน ดูโล่ง งามดี ดูงาม เป็นร้านแบบคล้ายๆ กัน อะไรเป็นน้ำตาลเหรอ น้องภูมิต้นอ้อก็จะพ้น
น้องภูมิกลับบ้าน
กลับบ้านเหรอ
2 อาทิตย์แล้วมั้ง
กลับทำไม
กลับไปเลี้ยงลิง เลี้ยงห่าน
<laughs> กลับไปเลี้ยงลิงเลี้ยงห่าน อ๋อ บ่ได้ไปโรงเรียนมาสินะ
ปิดเทอม
ปิดเทอม อ่ะ ต้นอ้อ อยู่แต่ต้นอ้อบ่
ต้นอ้อ อ๋อ ไปเรียน
เออ
ນອນບໍ່? ນອນພີ້ບໍ່? ກົງດີກໍມີ.
ຝາກຊ່ອງ ຝາກຊ່ອງ ຊ່ອງ
ຮະ?
ຝາກຊ່ອງໄດ້ໄໝ? ຊ່ອງ.
ອໍ ລືມຊ່ອງ. ອ່ະ ລະ
ຝາກຊ່ອງນ້ອງດາວເລີຍທຸກຄົນ.
ຝາກຕິດຕາມ
ຊ່ອງຫຍັງ?
ຊ່ອງດາວສາວລາວ Channel.
ດຽວຂຶ້ນລິງໃຫ້ທາງເທິງ.
ໄປຕິດຕາມເດີ.
ບາຍທຸກຄົນ. ນີ້ຄົວເຂົາເຈົ້າກໍດູແບບ ຂໍອະນຸຍາດນະຄະພີ່ຫຼຽມ. ດູໂລ່ງໆເນາະ ດູແບບນັ້ນ ກໍຄືກັນກັບນ້ອງຊາຍ. ນີ້ນ້ອງຊາຍນະທຸກຄົນ. ສະບາຍດີເດີດູ ຍົກມືສະບາຍດີດູ. ຄົນເນາະ ຫຼັງບ້ານກໍດູໂລ່ງໆ ດູສະອາດສະອ້ານດີ. ອັນນີ້ຈະເປັນ ຂ້າງໆຈະເປັນຮ້ານກ໋ວຍຕຽວ. ດູປອດໂປ່ງ. ບໍ່ຄືຮ້ານນຸດທຸກຄົນ ຮ້ານນຸດຢູ່ແຕ່ຢູ່ໃນຫ້າງ ຢູ່ແຕ່ໃນຮູມັນແຄບ ພື້ນທີ່ແຄບ. ທາງຫຼັງບ້ານເດີອັນນີ້ທຸກຄົນເນາະ. ຫຼັງບ້ານກໍດູໂລ່ງໆ ດູສະອາດສະອ້ານດີ. ອັນນີ້ຈະເປັນ ຂ້າງໆຈະເປັນຮ້ານກ໋ວຍຕຽວ. ດູປອດໂປ່ງ. ບໍ່ຄືຮ້ານນຸດທຸກຄົນ ຮ້ານນຸດຢູ່ແຕ່ຢູ່ໃນຫ້າງ ຢູ່ແຕ່ໃນຮູມັນແຄບ ພື້ນທີ່ແຄບ ຍ່າງກະຊົນກັນແທບຊິຫາຍໃຈບໍ່ອອກ. ອັນນີ້ຊິເປັນໂຊນບໍລິເວນຮ້ານເກົ່າເນາະ. ອັນນີ້ຮ້ານເກົ່າທຸກຄົນ ທີ່ຍ້າຍອອກມາຈາກຮ້ານນີ້ແຫຼະ ແລ້ວກໍຍ້າຍມາຝັ່ງນີ້ ຄືເຂົາເຈົ້າທຸບໝົດແລ້ວເດ້ນີ້ທຸກຄົນ. ຕຶກຫັ້ນກໍຊິເປັນຕຶກຫ້ອງພັກເນາະ. ນີ້ຍ້າຍອອກມາຈາກຮ້ານນີ້ເລີຍ ເຂົາທຸບໝົດແລ້ວທຸກຄົນ. ໂອ້ຍ ຕາຍແລ້ວ ນີ້ທາງລົດ. ໂອ້ຍ ເຂົາທຸບໝົດແລ້ວທຸກຄົນ. ອໍ ດຽວຊິພາຍ່າງໄປເບິ່ງທາງພຸ້ນເນາະ ເຂົາເຈົ້າທຸບໝົດແລ້ວອະ. โอ้ ชอบจังเลยทุกคน ชอบบรรยากาศแบบนี้ ชอบบรรยากาศแบบร่มรื่นหั้นนะ อุ๊ย ตายละ อันนี้ก็ชอบบรรยากาศร่มรื่น ມີກົກໝອກກົກໄມ້ເຕັມເລີຍ. ເອົາ ກົກໄມ້ນີ້ນະ เพิ่นปลูกเองเหรอ? ไม้เขาเหรอ?
ກົກໄມ້ເຂົາເຈົ້າ.
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็น ทางหลังนี่ก็จะเป็นครัว อุ้ย ชอบทุกคน บรรยากาศแบบนี้ดี ดีมากๆ มากๆ มากๆ เลย ฮ้อนเด้ ถอดเสื้อกัน
อยู่แล้วก็ยามกลางเว็นนี่ได้
เหรอ ฮ้อนเหรอ? น้องบอกว่ายามกลางเว็นฮ้อน นี่มีโต๊ะกินข้าว อันนี้โต๊ะกินข้าวพนักงาน เฮ้ย น่ารัก ຮ້ານນຸດບໍ່ມີເດ້ທຸກຄົນ ມີແຕ່ຢືນກິນ <laughs> ยืนกินตามทาง ยืนกินตามมัน ตามอำนวยความสะดวก ຢືນກິນ ບໍ່ມີໝ່ອງກິນ ยืนกินนั่งยองๆ กิน ບໍ່ມີໝ່ອງນັ່ງ. ก็อย่างที่นุชเคยบอกเนาะ มันเป็นห้าง มันเป็นร้านที่แบบว่า บ่มีพื้นที่เนาะ พื้นที่มันน้อย พื้นที่มันน้อย โอ้ ชอบอะ ชอบบรรยากาศแบบนี้ ดูดูดู เนาะ
เราแป้งส้มก็มีอะไรนะ
เอาเหรอ
ไม่ส้ม
อัน
ส้ม
พี่อันนั้นอยู่พุ่นเนาะ พี่ป่าเพิ่นอยู่พุ่น พี่อัน นุชนับถือเพิ่นเป็นเอื้อยเป็นญาติพี่น้องเนาะ เพิ่นอยู่บ้านพุ่น เพิ่นเฮ็ดน้ำตาลอยู่ เดี๋ยวกินข้าวแล้วนุชก็สิไปเบิ่งลาว ไปสวัสดีพร้อมเนาะ นี่เบิ่งน้องสายกำลังเฮ็ดกับข้าว อ่ะ นี่ละ เอานี่ไปแกะจะจังซื้อมา เออ เท่าใดนี่นะ คือให้หลายแท้ ไม่ให้เยอะจังเลย
ให้หลายแต่ซุยเฮ็ด
เอาเหรอ อันนี้
ให้หลาย
<laughs> นี่ให้น้องดาวสั่งก๋วยเตี๋ยวให้ทุกคน ร้านข้างๆ เราอะ
ใช่
น่ากินมาก ยก ยก จานเบ้อเริ่มเทิ่มเลยทุกคน บากใหญ่ๆ โอ้ จานละ 60 บาท อยู่ข้างๆ ร้านน้องสายนุชเนาะ เป็นเจ้าของเดียวกัน ผู้ใดมาก็อย่าลืมมาแวะเด้อ ชื่อร้านหยังก็ดาว
ร้านหยังวะเดอะเล้ง
นายเอก เดอะเล้ง อ๋อ เป็นร้านเดอะเล้งทุกคน โอ้ย น่ากินทุกคน
มีทุกอย่าง ถ้าไปชะพู
กำลัง
ไม่หนัง
นุชกำลังหิวเลย เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนทุกคน ว้าย มื้อนี้งดส้มตำเด้อ <laughs> กินเส้น โอ้ แล้วก็อันนี้ เดี๋ยวเอามาไว้ให้ป๋าอันหนึ่ง กินข้าวกันทุกคน
ไม่มีส้มตำ มีแค่นั้น
นี่ปรุงแล้วบ่นะ
ปรุงละ ซีมมันก็บ่พอจะได้เอามา โอ้ มันอืดหรือมันไฮไลท์นี่
น่ากิน อืดก็ไฮไลท์ ดูแบบมันเส้นลายๆ เนาะ เส้น ให้เยอะมากนะทุกคน น่ากินมาก ไปกินอยู่บนบรรยากาศข้างนอกก็ชิลดี โต๊ะข้างนอก เบิ่งบรรยากาศข้างนอก ดูแบบฟีลลิ่งดี มีกกหมอกกกไม้ ง่ายมากินข้างนอก เลิกกินข้าว ให้เส้นหลาย เส้นโคตรหลายทุกคน เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ชอบบรรยากาศข้างนอก ลืมชวนมาเด้อทุกคน มากินข้าว บ่แม่นข้าวนะ ก๋วยเตี๋ยว มาเด้อ อันนี้ทางหลังบ้านเนาะ ดูแบบร่มรื่นทุกคน มีแต่กกไม้ อันนี้เป็นครัวเนาะ อันนี้เป็นหม้อเก็บตู้เย็น แต่ว่ามันสิลำบากตอนฝนตกเนาะ เก้าอี้ให้นั่งเล่น มีอู่ <laughs> สงสัยอู่ต้นอ้อเนาะ น่าสิลำบากตอนฝนตกหั้นนะ แต่ว่าตอนฝนบ่ตกนั้นสำบาย แต่ว่ามันมี เขาเจ้ามีอันนี้เด้ ผ้าม่าน แล้วก็เอานี่ลงเนาะ ชอบจังเลย มีแต่ต้นไม้ทุกคน ดูร่มรื่น หมูชิ้นใหญ่มากทุกคน
ค่ายังเก็บได้แค่ 10 ค่าหนึ่ง
มันชื่อเกมยังนะ เกมเฮเด อันนี้นางงามนะทุกคน <laughs> ทำไมนางงามอ้วนขนาดนี้ <laughs> ตุปุอยู่ อันนั้นนางงามตัวจริงทุกคน น่ารักจังเลย ก้อย น่ารักจังเลย ไม่ใช่เธอ นู่น นู่น อุ้ยตายแล้ว อีละ อีละ โอ้ย น่ารักแท้ ตานั่นเนาะ น้อยๆ ขาวๆ คือบ่ตุยว่ะ เออ ช่วงนี้ว่างนะทุกคน ก็มีลูกค้าแล้วทีนี้ อ๋อ เหลือโต๊ะหนึ่ง อ๋อ เหลือมีลูกค้าโต๊ะหนึ่งทุกคน อุ้ย ร้านน่านั่งนะทุกคน เป็นตาแซ่บขนาดใด นี่ทางนอกก็สิมีลานจอดลงจอดรถ มากินเด้อ ผู้ใดมาอยากเด้อ มีร้านตำบักหุ่งคือกัน แกะเบิ่งดูนี่หวานบ่ ซื้อจากหยังวะ ซื้อทางหลังวะ เท่าไหร่ มัน 60 บาท โอ้ ทำไมถูกจังเลยลูก ตรงไหนนี่วะ เออ
โอ้ย
บ่หวานหรือบ่ มาซิมก่อนนะทุกคน สองอัน 110 บาทแล้วบ่ อือหือ หวานมาก อ้อยกินแล้ว
ขม
หวานดิ มันน้ำตาลปิด หวานมากทุกคน
โอ้ย ไปใส่ไปกับเพื่อน
มา
สวัสดีค่ะคุณพ่อ สวัสดีค่ะคุณพ่อ พ่อสวัสดีค่ะ
มากินหมากส้มโอค่ะ แม่ดิ
บ้านผมปะ เอา ไปมาไหม
ข้าว
ทุกคน บ้านเราลุกขึ้น
ไม่เอาแล้วมาสร้างน้ำตาล
กินยังไงเนี่ย
ลาบซี้นพุ้นละ
นี่
กินหมดหมด เนื้อกับหมู เนื้อกับหมู คุณพ่อนะทุกคน คุณพ่อยังวะ คุณพ่อยังวะ คุณพ่อปู่ ลูกชายเมือบ้านปะ หัวจังมือเหรอ
เจ็ดมื้อละ
เมืออำเภอปะ
อ้ายมาครับ
อ๋อ มาฮะ โอ้ สาวเราอิ่มละ
อีกไอ้บ่มีสตรอเบอรี่ละลาย
ไป โอ้ยังนะ
มันเป็นส้มโอที่อร่อยมาก
เยอะไปแล้วพ่อ เยอะไปแล้ว
เพราะว่าผมไม่ได้ซื้อ
<laughs> ชัดเจน
ไม่ซื้อ
ชัดเจน ชัดเจนมากทุกคน พ่อช่องพ่อเลยสนะ
<laughs>
เพิ่นก็เฮ็ดช่องยูทูบ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดแนวตกปลา ไปแล้วค่ะ ไป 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 ไปหาแม่ทุกคน กินมั้ยส้มโอ นี่มีลานจอดรถยังกว้างยังขวาง สามารถมากินได้ มีบ่อนจอดรถได้ โอ้โห เต็มเลยทุกคน มีอันร้านก๋วยเตี๋ยวก็อยู่ในนี้เนาะ มีร้านอย่างหลายๆ อย่าง หมูกระทะก็มี เออ กินติมื้อแลง มีร้านหมูกระทะก็มี เออ มื้อแลงกินหมูกระทะทุกคน โอ้ มีแต่ถ่านเต็มเลย โอ้
ประมาณสักทุ่มหนึ่งแล้วก็ถ่ายบรรยากาศไหม
เออเนาะ คือคนดีเนาะ เอ้ย คือคนหลาย เบิ่งดูค่ะ คือคนหลาย ทุกคน บรรยากาศ อยู่หน้าโรงเรียนนันนะทุกคน ผู้ใดสิมาเด้อ ร้านแซ่บขนาด ຊິພາທຸກคนมาเบิ่งร้านเก่าเนาะ ที่เขาเจ้าทุบแล้ว เอ้ย อะไรติด นี่เป็นข้างๆ ซอยร้านเก่า อันนี้ร้านเก่าด้วยทุกคน เขาเจ้าทุบหมดแล้ว แต่เสียดายเนาะ เหลือแต่ห้องน้ำ เหลือแต่ห้องน้ำที่เขาเจ้ายังไม่ได้ทุบ เขาจะทำอะไรไม่รู้ทุกคน เหมือนจะทำแบบโรงอันนั้นเลยอะ โรงงานเบียร์ โรงงานเบียร์แบบเป็นร้านอัน อย่างวะ ดนตรีสดที่มันแบบว่าขายเหล้าอย่างแบบนี้นะทุกคนเนาะ คล้ายๆ สวัสดีค่ะคุณแม่ <laughs> อุ๊ย ตายแล้ว โอ้ย คุณแม่
มาพร้อมกับ
ที่เราต้นอ้อไปใส่ มาไปทางเรือ เฮ็ดเวียกแล้วล่ะแต่นี่ แม่เพิ่นแพ็คข้าวคั่วทุกคน กองเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย มันบอกเก็บของ ชั้นลอย เพิ่นเฮ็ดงานอยู่หม่องนี้นะ เพิ่นแพ็คของ มันเครื่องซีลเพิ่นอันนั้นก็ได้ ใส่เกิบเข้าไปได้บ่นี่ ใส่เกิบเข้าแล้วได้ โอ้ย ลม อันนี้เครื่องซีลแม่ โอ้ ออฟฟิศแม่ตัวนี้ โอ้ อันเก็บของเพิ่นเฮ็ดของส่งบริษัททุกคน มีประกงประกอบเต็มเลย อันนี้เป็นร้านเก่านะทุกคน อ้าว กกมะยมในตำนานแล้วนี่ทุกคน โอ้ ตาย มื้อนั้นเห็นดาวมันรีวิวต้นตะลิงปิงอยู่นะ อันนี้ร้านเก่าหมดเลยทุกคน โอ้โห เขาเจ้าเฮ็ด สิเฮ็ดอีหยังบ่ฮู้ กลายเป็นแบบนี้ไปแล้ว ในตำนาน ตำมั่วในตำนาน โอ้ ตายละ นึกว่าสิพาทุกคนมาเบิ่งต้นตะลิงปิง บ่แม่นเขาเจ้าบักแล้วบ่ ใส่แล้ว โอ้ย เขาเจ้าบักแล้วทุกคน กลายเป็นแค่ในตำนานไปแล้วทุกคน โอ้ แต่ก่อนอยู่ร้านนี้ แต่ว่าย้ายไปร้านพุ้นแล้วทุกคน เจ้าของที่ แต่เขาเจ้าสิเฮ็ดหยัง เนาะ ว่าแล้วคิดฮอดบรรยากาศเก่าเนาะ โอ้ ตายแล้ว มีแต่ว่านหางจระเข้แม่ เต็มเลย กกไม้เพิ่น โอ้ย มีฮอดกกกระถิน มีฮอดกกกระถิน ก้นหูกวาง อันนี้อยู่บ้านโน้นห้อง <laughs> ເຟີນຊະຢູ່ລາວ ເຂົາเจ้าต้นฮ้องต้นหูกวาง แม่นบ่ ที่เขาเจ้าไปห่อกระบองอันใด อ้าว บ่แม่นเหรอ อู้ แต่ต้นไม้แม่เต็มเลยทุกคน ขายนะทุกคน ต้นว่านหางจระเข้ ยังสิปลูกไว้อีก
ปลูกไว้
เออ ใช่
ปลูกไว้ ปลูกไว้ผู้ติดตามในยูทูบมาเอา
<laughs> เดี๋ยวจะบอกเขาเจ้ามาเอา เออ มาเอาแล้วทุกคน ว่านหางจระเข้ บ้านแม่แจก แจกฟรี อยู่อันตลาดบางบัวทองนี่ ร้านลาวโป เออ มันสิอยู่หน้าตึกแบบนี้ ตรงข้ามกับร้านหยังนะ ก๋วยเตี๋ยวโซ แม่ว่ามาเอาดูแจกฟรีว่ะ เออ ผู้ใดผ่านมา มาเอาโลดทุกคนวะ บ่แม่นตื่นมื้อเช้ามาแล้วละเหี่ยหมดเด้ <laughs> เอ้า ทางนี้ก็บ่มีคนอยู่อีกคือเก่าเนาะ อันนั้นเป็นร้านขายอัน อหย่างทุกคน สีผมอหย่างพวกนั้นเนาะ เต็มเลย มันกำลังทำความสะอาดบ้าน สวัสดีครับหลง อันนี้มันหลงมาเด้อเอ้ยป้า ไอ้หวังก็เลยตั้งชื่อให้ว่าชื่อหลงเด้อทุกคน โอ้โหเด้ โอ้ กินก๋วยเตี๋ยวมาเมื่อกี้รู้สึกว่าอืดขนาด
ถอดเลย เดี๋ยวตัดจำๆ เด้อ เอาไม้วางนะ จะบอกให้เด้อ ตัดจำๆ ให้มันจำ
มันก็ขมเนาะ เออ คือเหล็กเลื่อยนี่ไอ้หวัง มันคือเหล็กเลื่อย เออ คือบ่ถอนออกเลย ฮากมันหลายบ่
ฮากมันเต็มแล้ว ถอนบ่ได้
อ๋อ บ่เอาไปร้านพุ้นมันมีแล้วติ เออ เก็บแล้วหมดแล้วทุกคน พ่อกับแม่ขยันขยัน หม่องนี้สิเป็นหม่องที่เຄີยเป็นບ່ອນอันเก็บของเก่าที่นุชเคยเฮ็ดงานอยู่นี่เนาะ นี่เป็นตู้ฟรีซเต็มไปเลยแต่ก่อนนะ อันนี้ก็เป็นหม่องเก็บของ ลังน้ำจอกน้ำจิ้มเนาะ สวนบ้านแม่นะทุกคน อันนี้กกหยังแม่ ทำไมน่ารักจังเลย กกอีหยังวะ อันนี้เด้ อันนี้เขาก็มี อันนี้นะ เหรอ เออ อันนี้ของนุชก็มีทุกคนคือกันเลย เออ เก็บกวาดเก็บบ้านเนาะ ของเอามาจากร้านนี่แหละทุกคนเนาะ เพราะว่ามันเป็นร้านเขาเจ้าไปแล้ว เขาเจ้าก็เลยเก็บมาไว้อยู่วังนี้หมดเลย นี่พ่อกับแม่ แม่ก็กำลังสิคลอดแล้วทุกคน ได้ลูกสาวอีกแล้ว คนที่สาม คนที่สองก็เป็นลูกสาวเนาะ อายุห่างกันโดน ลูกชายเพิ่นหั้น 40 ปีแล้ว หากะสิได้ลูก อันนี้ห่างกันเกินไปเนาะ เอาน้ำต้นไม้ ร่มรื่นทุกคน บรรยากาศเนาะ สำหรับนุช นุชรู้สึกว่ามันร่มรื่น แล้วก็รู้สึกว่าสบายใจเนาะ บ่คืออยู่ในห้างมันอุดอู้ อันนี้มันย่างไปใสมาใสแล้วมันลมพัดเย็นดอกเย็นดี ได้เห็นอีหยังต่างๆ นานาเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้นุชก็สิขอลาทุกคนไปก่อนเพียงเท่านี้เด้อ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นุชแด่เด้อทุกคน สบายดี